จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ ฝึกยังไง จึงชื่อว่าฝึกดีแล้ว ก็ฝึกให้เรียนรู้ ว่า สิ่งที่เป็นความคิดเนี่ยมันไม่ใช่เรา สิ่งที่เป็นอาการที่นึกก็ไม่ใช่เรา สิ่งที่เป็นมโนภาพที่เราสร้างขึ้นมาก็มันไม่ใช่เรา สิ่งที่เป็นอารมณ์ความรู้สึก ชอบชังเฉยมันก็ไม่ใช่เรา หรือว่าอาการที่เราไปรับรู้ ได้ยินเสียงนกร้องเราไปรับรู้ได้มันก็ไม่ใช่เรามันเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา การที่เรา ตั้ง จิต ฝึกเห็นอย่างนี้ก็จะทำให้จิตนั้นได้เรียน